เกมสวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาอยู่ในการเอาชีวิตรอด Minecraft อีกแล้วนี่คือห้องที่ผมเพิ่มเติมมา ห้องตกปลา ดูดีขึ้นเยอะ ผมไปฟาร์มหินมา นี่เป็น ชมวิวป่าไม้ โอ้ โอ้ แบบนกกระเหว่าปลุกผมทุกเช้า โอ้ โอ้ แบตเหลือ10พระเจ้า ไม่มีอะไรเลยเหรอ ตัว craft อ๋อผมมีแม้มันผมไปเจอ อุกกาบาตอยู่แต่มันมีเหล็กด้วย ก็เลยได้แบบนี้มา ก็แต่ว่าวางไว้อะไรนะ ไม่มีไม้นี่ หลงลืมเลยแก่แล้ว นี่กุ้งแกงก็หลงเริ่มก็หมกเน่าแล้วนะ เริ่ม ว่าไม่มีพ่อ นี่เกิดอะไรขึ้นมาคุณเลยว่ามันยังไม่มีพ่อเป็นเกะ เป็นอะไรนะเป็นเกะ อะไรของมึงเนี่ย เอาดินมา เป็นเกะ อะไรวะ ตัวปาก ตัวปาก ไม่ได้ฝังแบบ เอาดินวางกบไปข้างบนเลย แล้วมันมีซากโกเลมตรงนี้ด้วย ก็รู้เหมือนกันอะ ชาวบ้านเขาสร้างมามั้งมีเหล็กเพิ่ม โอ้ย เวลาขุดหินแล้ว pickaxe อะ เอา อยากสร้างบ้านแบบพื้นสวยๆอ่ะ เราสามารถสร้างชุดเกราะเหล็กได้หรอเนี่ย แค่สร้าง เย่เย่ baby golem ที่ไหนไม่รู้ตุยเรามีเหล็กใช้เลยเย่ นี่คืออาหารที่ผมไปเก็บตุนไว้ใช่ผมฟาร์มเนื้อหมูจากเนื้อหมูป่า ทับโลสิ งงตั้งนาน เหลือเหล็กหนึ่งอันแล้วเหรอ พี่ครับที่มันไร้สาระหน่อยดิ ทำไมเราไม่คราฟชุดเกราะเราไม่มีชุดเกราะแต่เรามีโล่ก็ยังดีกว่า แบบเราเป็นสปาร์ตัน มันจริงมันอัปเดตล่าสุดมันมีหอกเลยนะแต่นี่แม่ครับปลอมครับ เก็บเงินไปซื้อไมค์ครับเทอยู่ ขุดหินถาม ชึบชึบ ต้องการถ่านถ่าน เราไม่มี torch monster เกิด ถ่านมา ถ่าน ทำไมถ่านมันใหญ่จังเนี่ย ถ่าน เดี๋ยวถ่านมันใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้โห ใหญ่บิ๊กบึ้ม ต้องการแบบ เยอะๆเลย โอเคที่เหลือเก็บไว้8 ก้อนเลยนะเรามีเพลิงเรามีเชื้อฟืนแบบไม้เหรอ อุทานนี่สิ ปื้ม บันไดเสียน หิว หิวแล้วเว้ย หิวก็ทนก่อนดิ นี่ ทุกคนดูปลาแซลมอนที่นี่ดิ ใหญ่มาก นี่ก็มี เนี่ย แงด เราจะมารีวิวบ้านกันนี่มี ป้ายชื่อแล้วนี่ คือชื่อผม ธงโจรที่ไอรอนโกเลมไปจัดการมาให้ผม ของในตัวผม มีอีกหนึ่งอันนะเนี่ย เราดูว่ามีอีกหนึ่งอันเราควรทำอะไร ควรตกแต่ง ชึบชึบ ไม่ อะไร ฮ่อ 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 ฮ่อหมอฮ่ออ้อฮ่ออะอ้อเอเอ บูด พูดภาษาอะไรเนี่ยพังง่ายมาก มันจะมืดแล้ว นี่ก็จะเป็นในบ้านนะมันรีวิวในบ้านดีกว่า นี่ก็จะเป็นแบบไหนล่ะอยู่ตัวนี้เป็น crafting table เอาไว้ craft ของนะ เอา craft ของนะ นี่ก็เป็นบ่อตกปลา กับพื้นที่ขยายสุดสวย มันวันเริ่มกลายเป็นฐานทัพขึ้นเรื่อยแล้ว วันนี้เป็นทางออกฉุกเฉินทางออกไฟไหม้ Intelligent Alert Death Spy กันดิ อู้ ชึบชึบ โอเคซอมบี้มาปิดประตู เอ้า ตัวเองมันจะบื้อได้ขนาดไหนวะเนี่ย มีทางออกฉุกเฉิน นี่เป็นทางเข้าหลักนี่ก็เป็นบ้านธรรมดา นี่ก็จะเป็นมานี้ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์เด็ดๆ เหมืองที่เราแบบ ก็มาจอดเชื่อมไว้ตรงนี้ มีเหมืองขนาดใหญ่ ที่ขุดแร่ ตรงนี้ ให้มันดูเป็นฐานทัพขึ้นเฉยๆห้องโล่งนั่นแหละ ไว้ตกแต่ง นี่เป็นครับโต๊ะคราฟระหว่างทาง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเพิ่มหรอก นี่เป็นโต๊ะปฏิบัติการ นอนดีกว่า เนี่ย พาไปดูข้างล่างกันบู นี่ ตัวนี้ก็เป็นสะพาน ข้ามฟากเราทำการสร้างทางน้ำแล้วก็ทำการสร้างแม่น้ำแล้ว สวยนะ ทำไมตอนขึ้นมาแบบติดติดขัดขัดมันกระโดดตั้งแต่วิแรกทำไม ใครขึ้นบันไดแล้วมันกระโดดวะ นี่ก็เป็นด้านล่างจะรวยขมิ้นขมัง Cambodia and Thailand ขมิ้น and Thailand นี่เป็นที่สูบน้ำมัน เดี๋ยว อเมริกา อะไรประมาณนี้ อเมริกาโฮเซแคนยูซี มันติดอะไรเนี่ยมันติด ก็ไม่มี อะไรมากก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับ